สวัสดีครับ อยู่ผมนาย จิมมี่ฮอปสกินในสายเด็กเนิร์ดครับ เอ้ยมึงทำอะไรพวกเด็กเนิร์ดกู นะครับวันนี้เขาจะมาแปลงโฉมเป็นเด็กเนิร์ดครับ กูเด็กเนิร์ดไอสัตว์มึงเด็กเก๋ไป ต่อยเลยแบบลูกพี่มึงนะครับ เฮ้ยชิ้นนี้เก่งทันทีครับ โอเคครับเราเป็นเด็กเนิร์ดใช่ไหมใครไม่ใช่เนิร์ดได้ต้องฆ่ามันครับ ไม่พอใจครับไม่พอใจไม่ใช่ไม่ใช่มึง อืมหลับพออ่ะ ครับวันนี้เราจะมาดูแลเด็กเนิร์ดไอ้ เป็นเวลาหนึ่งสองทุ่มนะครับ เขาใช่เด็กเนิร์ดกูจะฆ่าให้ครับ แต่มึงอย่าทำให้กูโมโหนะกูโมโหมึงจะรู้เลยอะ ถ้าเกิดกูโหกูจะเป็นแบบนี้ อืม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  อืมสดอืม เดี๋ยวกูโมโหกูจะเป็นแบบนี้เลยนะเว้ย โหสัตว์มึงจะจอมพลังกันไปละ เดี๋ยวจะดูแลให้มันถึงเป็นเวลาสองสองทุ่มนะครับ กูจะอยู่หญิงสองต่อสองหลับเชื่อหลับอะ ทำไม เขาไม่ได้เป็นเด็กเนิร์ดใช่ไหมเด็กเนิร์ดชอบใช้นี่แต่เราไม่ใช้ครับ แล้วเด็กดีพอครับ เออ อืม จะคุ้มเว้ย ถึงน้องเด็กเนิร์ดไม่ได้มันเด็กกูอย่าเสือก อย่าเสือกเราจะไปดูว่านะครับว่าจะมีใครอยู่หรือเปล่า โอเคเราอยู่สองต่อสองนะเจ้าที่รัก โอเคเราหาอะไรทำกันดีกว่า เออ ไอ้เชี่ยไม่เอาสักทีไอ้สัตว์ สองทุ่มแล้วนะ ก็สองทุ่มกูเล่นแน่ฮะ โอเคนะครับ ไอ้สัตว์กูให้มึงสองสามดอกนะเนี่ย สัตว์กูให้มึงสองสามดอก มึงยอมให้กูจูบใช่ไหมไม่ยอมให้กูจูบนะครับขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ